สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะมาดูที่สูตรสมการครบ 2 ตัวล่างเก่า B003 ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ดิฉัน ลืมเอาสูตรเก่ามาลง เพราะเห็นว่าสูตรเก่าเดินน้อย ก็เลยข้ามไป ก็เลยพลิกกลับมาเจอนะคะทีนี้ก็ขออนุญาตเอามาแบบคร่าวๆพอสังเขปเพราะว่าอดีตเราเคยคำนวณกันไปแล้วในอดีตนะเป็นสูตรคำนวณระยะยาว ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้มาบ้างแล้วนะสำหรับ B003 เนี่ย งวดก่อนนะคะ ออก 91 นะเขาก็ยังคงเดินต่อนะคะครบล่างครบ 2 ตัวล่างค่ะ ทีนี้เรามาดูของงวดถัดไปวันที่ 16 กันยาใช้หลัก 10 บนบวกหลักหน่วยบนคูณ 3 บวกหลัก 10 ล่างเท่ากับ x บวก1บวก1บวก3บวก1บวก1บวก2เช่นกัน ดังนั้นหลัก 10 บนคือเลข 7 บวกกับหลักหน่วยบนคูณ 3 3 8 24 บวกกับหลัก 10 ล่างเลข 9 ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะคะ7บวก4เป็น 11 11บวก9ได้ 20 ใส่ 0 เป็นตัวแรกเดินหน้าไป 1 2 1 แล้วก็ 2 2บวก3ได้ 5 เดินหน้าไป 6 และ 7 และ 7บวก2ก็ได้ 9 อันนี้ก็จะได้คล้ายๆกัน ดิฉันต้องเขียนตรงนี้เป็นตัวแปรไว้เนาะดังนั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตบวกใหม่แล้วกัน หลัก 10 บนเลข 7 บวกกับหลักหน่วยบนคูณ 3 3 8 24 บวกกับหลัก 10 ล่างเลข 9 7บวก4เป็น 11 11บวก9ได้ 20 ใส่ 0 เดินหน้าไป 1 2 2บวก3ได้ 5 เดินหน้าไป 6 7 และ7บวก2ได้ 9 ก็จะได้ตัวแปรที่คล้ายๆกับงวดที่แล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใด อันนี้เป็นเพียงแนวทางของการวิเคราะห์สูตรเก่าเล่าใหม่ ก็จะมาแบบสั้นๆนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับการรับชม พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ